ยญยี่สิบบาทค่ะทุกคน เหรียญสิบบาทและยี่สิบบาท เหรียญยี่สิบบาทแบบนี้นะคะ ที่ระลึกแบบนี้นะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะ บอกเลย ไม่รับซื้อค่ะ ถ้าใครส่งมานะคะ อย่าส่งมาเลยส่งมาหนัก แต่ถ้า คุณก็ไม่ได้เก็บแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บแล้ว ต้องการจะแลกได้ค่ะ ส่งมาป้านาถจะรับแลกให้ รับแลกให้แล้วป้านาถก็ไม่เอาไปคืนกรมด้วยนะคะป้านาถก็จะให้แลกต่อ ใครอยากได้มาแลกป้านาถไปเลยนะคะยี่สิบบาทเท่ากันยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญเนี่ยค่ะป้านาถรับไว้ยี่สิบบาทป้านาถก็ให้แลกยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญ เนื่องจากป้านาถไม่ต้องการให้เอาไปคืนกรม คืนกรมแล้วเดี๋ยวเขานำไปหลอมนึกออกใช่ไหมทุกคนนึกออกใช่ไหมคะ ถ้าคืนกรมนะคะ เหรียญนี้นะคะเหรียญรัชกาลที่เก้า ถ้านำไปคืนกรมแล้วกรมจะนำไปหลอม ค่ะ จะไปทำลาย เพราะฉะนั้นนะคะ เราป้องกันการถูกหลอมเราจึงต้อง ช่วยกันเก็บ นะคะ ทุกคนช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บเพื่อที่จะได้เหรียญไม่ถูกหลอม เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ยป้านาถเก็บป้านาถเอาไว้อย่างนี้ ถ้าใครต้องการนะคะใครอยากได้มาเอาไปเลย มาแบ่งไปเลยค่ะป้านาถยินดียินดีแบ่งปันให้ แต่ถ้าให้ป้านาถแพ็คส่งป้านาถไม่ไม่แพ็คนะคะ ไม่ส่ง เพราะให้แลกหน้าเหรียญป้านาถไม่ได้มีกำไรไม่ได้บวกอะไรเลยใช่ไหมคะป้านาถป้านาถไม่ไม่แพ็ค ไม่แพ็คส่งให้ค่ะ มารับเองได้เลย หน้าร้านป้านาถนะคะ ร้านอยู่ตลาดไทคลองถมค่ะ ตลาดไทคลองถมจะมีวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง สามทุ่ม ถ้าใครจะมาตลาดไทนะ อย่าปักหมุดร้านป้านาถนะคะ ห้ามปักหมุดร้านป้านาถนะคะ เขาจะพามาบ้าน ค่ะ ให้ปักหมุดตลาดไทค่ะ ตลาดไทคลองถม นะคะ เหรียญยี่สิบบาทนะคะ ตามนี้เลย ไม่ไม่รับซื้อค่ะ ไม่รับซื้อแต่ รับแลกให้ แลกเพื่อที่จะให้แลกต่อ ให้คนที่เอาไปสะสม แลกต่อไป ค่ะ เหรียญยี่สิบและนี่เหรียญสิบบาทสิบบาทที่ระลึกนิกเกิลสิบบาทที่ระลึกก็จะมีนิกเกิลและทองแดงเนาะอันนี้จะเป็นนิกเกิล รับซื้อสิบสามบาทค่ะ เหรียญละนะคะสิบบาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท ถ้าสิบบาทสองสีจะไม่รับเลยนะคะ ที่ระลึกสิบบาทสองสีจะรับแค่เอเปกกับครุฑเท่านั้น มาสิบบาทนิกเกิลสิบบาทเขาก็จะมีอ่ะเดี๋ยวไปเอาให้ดูว่าสองสีแบบไหนที่เรียกสองสีแบบไหนเรียกนิกเกิลเนาะหลายคนจะได้เข้าใจถูกนะคะอ่ะอย่างนี้นะคะ เป็นนิกเกิลขาวๆอะค่ะเหรียญขาวนั่นคือเหรียญนิกเกิลอย่างเหรียญนี้ก็คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกสองสีค่ะ แบบนี้นะคะสิบบาทที่ระลึกสองสีจะรับสองวาระนี้เท่านั้นนะคะเอเปกกับครุฑเหรียญละแปดสิบบาทค่ะ เหรียญเอเปกกับเหรียญครุฑนะคะ รับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เนี่ยค่ะ อันนี้เรียกสิบบาทสองสีนะคะเอเปกกับครุฑรับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาท ส่วนนิกเกิลนะคะคละวาระแบบนี้ค่ะ เว้นต้นไม้กับลูกเสือนะคะ อันนั้นให้หลายร้อยค่ะ นิกเกิลคละวาระแบบนี้รับซื้อในราคาเหรียญละสิบสามบาท ค่ะช่องทางติดต่อไปได้ก็บอกไปแล้วเนาะตามนั้นเลยค่ะทุกคน